ครับผมก็ครบ25ปีแล้วนะครับแต่เห็นหลายๆคนบอกว่าจริงอาจจะต้องนับเป็นจะเป้ทั้งปีไหมผมอาจจะหมดแล้วก็ได้ในสิ้นปีนี้ใช่ไหมครับใช่ครับก็ภาวนาให้มันหมดนะครับปีนี้เหรอครับจริงๆปีนี้เป็นปีเป็นปีที่แปลกกว่าปีก่อนๆเพราะว่าอาจจะด้วยสถานการณ์โควิดด้วยทั้งวิธีการทํางานของเราทั้งวิธีการที่เราจะได้เจอแฟนๆหรือว่าวิธีการจัดงานวันเกิดทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตามสถานการณ์หมดเลยครับแต่ก็ถือว่าเป็นปีที่โอเคครับโอเคครับ ใช่ครับได้เจอครับได้เจอวันวันเกิดที่ผ่านมาก็เพิ่งจัดไปครับวันที่24ตุลาคมก็จัดไปอาจจะไม่ตรงวันเกิดแต่ว่าเราก็ยังได้เจอกันอยู่เหมือนเดิมครับคือจริงผมเป็นคริสเตียนผมจะแบบว่ามีความเชื่อในแบบของตัวเองครับแต่ว่าอ่ะช่วงหัวปีก็มีหลายๆอย่างเกิดขึ้นมากมายอะไรเงี้ยครับเราก็ไม่ได้เชื่อแต่ไม่ได้ลบหลู่ด้วยแล้วก็จะพยายามแบบทำแต่สิ่งดีๆคิดดีทำดีไว้อะไรเงี้ย ก็มีบ้างครับมีบ้างครับแล้วก็มีถามว่ามีคนเตือนไหมจริงๆก็มีด้วยครับใช่ครับเราก็พยายามเขาบอกว่าให้คิดดีทําดีพูดดีเข้าไว้ครับใช่ครับก็จริงๆมีไปทําบุญครับผมมีทาทาบุญของผมเองนะครับกับคุณพ่อแล้วก็ทาบุญวันเกิดด้วยครับแล้วก็จริงๆผมก็มีวิธีการในในแบบในที่ศาสนาของผมอะไรเงี้ยเข้าโบตีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมของขวัญของขวัญให้ตัวเองเหรอครับจริงๆไม่มีเลยครับแต่ว่าจริงๆก็ คือด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่ผมเกิดใกล้กันคุณแม่ผมก็เกิดเดือนตุลายี่ตุลาเหมือนกันเลยไงครับก็เลยเปลี่ยนเป็นซื้อของวัญให้คุณแม่ก็โอเคครับเหมือนซื้อของวัญให้ตัวเองเหมือนกันครับจริงๆคุณแม่เนี่ยบอกผมว่าจริงๆคุณแม่บอกผมว่าโทรศัพท์ใกล้พังแล้วใช่แต่เขาบอกเขาอยากไปซื้อเองก็รู้เลยแบบนี้หมคุณแม่ฮะอยากได้เงินสดฮะครับผมครับผมก็มเลยโอนเงินสดให้ไปครับใช่ครับครับผม,ม ใช่ใช่แต่จริงๆเราเราเรา,เราอยากเราเรสเพคแบบนั้นมากกว่าเราอยากให้เขาแบบไปซื้อสีที่ชอบสเปคที่เขาถูกใจหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอ,อ่าให้ให้ไปครับเกินนิดนหน่อยหน่อยครับไม่เยอะครับตอนแรกเ้าบัญชีแล้วผม,มได้ปยังอุ้ยตอนแรกเขาจะงอนผมอยู่แล้วใช่แต่พอปึ้งเดียวเท่านั้นแหละรักลูกมากเลยครับครับโอไม่ไม่ไม่ครับธรรมดาธรรมดาครับใช่ครับไม่ไม่ไม่ด้มากมายอะไรครับใช่ครับจริงๆผมจะบอกว่าผม ไม่ได้ให้ความสําคัญกับวันเกิดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมอ่ะจะให้ความสําคัญตามคนที่ให้ความสําคัญกับเราอย่างเช่นแฟนๆอย่างเงี้ยครับคือเขาให้ความสําคัญกับวันเกิดคิดมากอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นทีก็ต้องเอสเปคตามนั้นเลยครับได้ครับแต่จะไม่มีของขวัญให้ตัวเองหรือว่ายิงของขวัญของขวัญให้ตัวเองเหรอครับผมไม่ได้แบบว่าชอบอะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากทําอะไรกับใครอะไรอย่างงี้มากกว่าครับอย่างแฟคลับที่มีอะไรพิเศษให้เรา โหเขามีให้ตลอดเลยครับใช่ทุกปีมีให้ตลอดปีนี้ก็ยังมีให้ตลอดนะครับอย่างน้อยก็ป้ายต่างๆนะครับเป็นแสงสว่างนะครับผมดีเลยครับใช่ครับเก็บของเซื้อของชิ้นใหญ่ๆ่เก็บของชิ้นใหญ่จริงๆก็ตอนนี้มีวางแผนไว้ครับว่าอยากอยากสร้างบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ครับใช่ครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอดูวิธีการไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งครับ จริงดูดูแล้วด้วยครับจริงๆก็ซื้อที่ไว้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวขอวางแผนก่อนว่าเราจะสร้างมันยังไงดีเราจะใช้เงินกับมันเท่าไหร่ดีอะไรเงี้ยนะครับใช่ครับ,บใช่ครับปลูก,ลกเองครับใช่ค,ครับอยากลองสร้างแบบปลูกเองดูแบบตามสไตล์ที่เราชอบเลยดูอะไรเงี้ยครับแหมครับก็รู้สึกว่าอาจจะยังต้องผ่อนอีกยาวๆนะครับยังไงก็รบกวนด้วยนะครับผมครับผม ใช่ครับมีที่เป่าๆไว้เรียบร้อยแล้วครับใช่ครับใก,ใกล้บริเวณบ้านเดิมใกล้บริเวณบ้านเดิมเลยครับใช่ครับก่อนหน้าที่จะแบบโคตรา,า่าอ๋อครับผม,มออบบคือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่อยากจะทําให้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรนะครับแต่คือผมอะ่ะเหมือนแบบชอบเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เราจะได้ยินอะไรมาอะไรเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่าโอเคเราไม่อยากได้ยินแล้วเราจะทํายังไงดีอะไรเงี้ยครับผมเลยแบบ ตอนนั้นก็ด้วยความที่เร็วด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าโอเคถ้าโพสต์ไปแล้วเขารู้เนี่ยต่อไปนี้เขาจะได้ระวังไม่ให้มาถึงหูผมง่ายขึ้นคือผมไม่รู้หรอกว่าเขาจะหยุดไหมหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ตก็อาจจะอย่างเงี้นคือผมได้ยินมาผมก็ไม่รู้ว่ามันมันยังไงนะครับใช่ครับเออเป็นคือจริงๆแล้วต้องบอกองี้ครับว่าเป็นความรู้สึกจากคนใกล้ตัวแล้วเราเองรู้สึกก็ตกใจนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับใช่ใช่แต่แต่จริงๆไม่ได้มีอะไรซีเรียสมากนะครับใช่ครับ จริงๆแอบเสียความรู้สึกนิดหน่อยครับเพราะว่าบางทีเราแบบตั้งใจช่วยใครหรือตั้งใจจะทําอะไรเราเต็มที่มากอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็อาจจะด้วยการสื่อสารหรืออะไรหลายๆอย่างครับทำให้ไม่เข้าใจกันนิดหน่อยครับใช่ครับไม่ไม่ไม่ถึงขั้นเปลี่ยนไปเลยไมครับ่ไม่ไม่ถึงขั้นเปลี่ยนไปครับแต่ผมแค่ยาให้เขาระวังมากกว่านี้สักหน่อยครับใช่ก็ส่วนใหญ่เป็นเพื่อนๆครับใช่ครับเป็นเพื่อนๆครับ จริงๆไม่มีเลยนะครับเพื่อนๆผมส่วนใหญ่จะไม่ถามเลยแล้วว่าใครอะใครอะอะไรเงี้ยเขาจะแบบเป็นห่วงเพราะเขารู้ว่าผมแบบพอเวลาผมแบบขจัดความรู้สึกตัวเองออกไม่ได้อะไรเงี้ยบางทีผมอยากเอ่อนอยอะไรเงี้ยนะครับใช่ครับแต่แต่ไม่เจอเรื่องแบบนี้เราจมอยู่กับมันนานแล้วแต่เลเวลของมันดีกว่าครับใช่ครับถ้าถ้าเลเวลมันรุนแรงมากๆแบบมันมันเฮิร์ตเรามากๆก็นานเลยครับใช่ครับแต่ถ้าบางเรื่องเราเราทำความเข้าใจกับมันได้ก็จะเร็วนิดนึงครับอะไรนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับต้องเดาๆดูเหมือนกันนะครับแต่ผมว่าเขาน่าจะรู้แล้วครับอย่างนี้เราก็ทิ้งกับมันไม่ได้หรือยังได้ครับสบายมากเลยพอโพสปุ๊บเราเลตอิตโกเลยครับเราสบายใจแล้วคืนจริงเราไม่ได้ตั้งใจจะฟอสใครนะครับแต่เราเข้าสึกว่าโอเคถ้าเกิดว่าคุณผ่านมาเห็นก็อยากให้ระวังในครั้งต่อๆไปเพราะเราไม่อยากได้ยินครับแค่นั้นเองครับอืมครับเป็นการบใจใจตัวเองยใช่ใช่ใช่ครับระบายความอึดอัดหน่อยนะครับผมขอหน่อยลกันนะครับ